สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel ระยะไกลนะฮะ ได้ยินกันหรือเปล่าครับ ฮัลโหล test ฮัลโหล test พระเอกนางเอกนะเป็นคลิปที่ตอนมาถึงหนองคายแล้ว ที่บ้านน้ำเปตำบลรัตนวาปีอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคาย อันนี้ก็จะเป็น moment ที่ เขาทั้งสองเนี่ย กินข้าวด้วยกันแล้วก็ซ้อมร้องเพลงอ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับ แม่
เบิดขั้วหัวใจ
หวานจริงๆ
เจ้าคนเดียวแต่สวย ไอ เออ แม่นฟ้าสิปีนแผ่นดินสิงายขอตายห่วมเจ้า สิฮักจนฮอดเมื่อเฒ่า สิดูแลเจ้ายุ่งบ่อยไต
สิดูแลเจ้า อยู่
ให้เอาจริงปะล่ะ
เอาจริง
มันง่วงอ่ะมันไม่มีแรงร้อง
ให้ดูแล
ไม่ต้องทะเลาะไม่ต้องทะเลาะกันครับไม่ต้องทะเลาะกันครับ
แม่นฟ้า สิแม่นฟ้าสิปีนแผ่นดินสิงายขอตายห่วมเจ้า สิฮักจนฮอดมือเฒ่า สิดูแลเจ้ายุ่งบ่อยไต ไหลบ่อยต้องอายสิถนอมปานแก้วดวงใจ
<laughs> ฟังไปฟังมาพอสังงัน
ชาตินี้สิบ่ฮักไผ เบิดหัวหัวใจเจ้า
จะบอกว่า สอนร้องเพลงครับแพรวซันเป็นแมวอ้อนกันไปอ้อนกันมา สูตรเด็ดความหวาน นะเดี๋ยวต่อกันไปฟังกันต่อ
คนเดียว เบิดหัวหัวใจเจ้าคนเดียว
ขอบคุณเด้อจ้าที่ยังอุตส่าห์ทำไมมันต่ำอ่ะ
มันต่ำไง
ขอบคุณเด้อจ้าที่ยังอุตส่าห์มอบใจฮักจริง
เอาเนื้อมาเดี๋ยวฉันเปิดดนตรีให้
เทใจ
เฮ้ใจ
ให้กับผู้หญิง
หญิง
ที่ต้านแรงช้ำจนใจแห้งเหี่ยว
<laughs>
ขอบคุณอายอีหลี ที่ยังเต็มที่ห่วงใยและเลี้ยวให้ตัว
ที่หนองคายเนี่ยมีความหวานเนาะ
คนเดียว
มันโต
ตัวคนเดียว ที่เคยโดดเดี่ยวบนเส้นทางเหงา
อืม
อายสิเป็นสร้างเท้าหน้า ใช่ไหม
โอ้โห
ปวดหัว <laughs> น้องซันปวดหัวแล้วตอนนี้
นี่ต้องกินยาแล้วเนี่ย
ไปไปไปเปิดดนตรีแล้ว เปิดดูคี
ได้
เขาบอกว่าเนี่ยแหละครับคือการเข้าใจกันแบบมีเหตุผลเนาะอยู่ด้วยกันการใช้ชีวิตกันในแต่ละวันเนี่ยมันอาจจะทำให้เหนื่อยมากพอแล้วเมื่อต้องเผชิญกับคนที่รักที่คอย จู้จี้จุกจิกทะเลาะกันและก่อให้เกิดดราม่าโดยไม่จำเป็นอาจจะทำให้เหนื่อยใจมากยิ่งขึ้นอันนี้ก็คือไม่ใช่แบบเป็นคู่รักนะแต่เป็นคู่จิ้นแล้วก็เป็นคู่พี่น้องที่ เราจะฟินกันได้ตลอดเวลาเลยนะครับ all the time เลยเห็นเขาเป็นแบบนี้นะบอกเลยว่าเขาก็รักกันแบบพี่น้องมีอะไรก็ปรึกษากันพูดคุยกันตลอดนะครับดังนั้นการมีเหตุผลมีความเข้าใจกันเนี่ย จึงเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยไม่เพียงแต่ช่วยรักษาความสัมพันธ์ที่ราบรื่นนะครับแต่ยังช่วยให้ค้นหาวิธีแก้ปัญหาความเข้าใจผิดกันด้วยนะเนี่ยเป็นการละลายพฤติกรรม นะอย่าเป็นดราม่าการที่เขาคุยกันเนี่ยพระเอกนางเอกเนี่ยมันเป็นการ ละลายพฤติกรรม ก่อนขึ้นเวทีนะครับเป็นการซ้อมเป็นการสร้างปฏิสัมพันธ์ นะเปลี่ยนบท เป็นบทนางแมวเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวบ้างนะครับแพรวๆลองลุกขึ้นมารับบทเป็นนางแมวที่มีเสน่ห์ยั่วยวนนิดๆเขาบอกว่า เรียนรู้ทุกรายละเอียด แล้วก็เอามาปรับให้เป็นบทบาทใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยหากสามารถเติมเต็มความปรารถนา ตรงจุดอื่นๆได้นะครับแม้แต่ผู้ชายที่เสน่ห์แรงที่สุดก็ยังติดหนึบยังหลีกเลี่ยงไม่ได้ติดหนึบนะติดหนึบนะนะครับติดหนึบไปเลย <laughs> เปลี่ยนบทบาทยังไงดีก็เห็นที่เขาหยอกกันเนี่ยเขาหยอดกันเนี่ยนะครับก็เป็นอะไรที่น่ารักแล้วนะสอนร้องเพลงกันไป แล้วก็อะไรที่มันไม่ดีก็ค่อยๆตบซ้ายตบขวาเดี๋ยวก็ดีเองเดี๋ยวก็สมบูรณ์แบบเองนะครับ แล้วเขาบอกอีกว่าการเติมความหวานเนี่ยต้องมีระยะห่างด้วยใช่ไหมฮะ ต่อเลยนะ
บ่ให้ตอมอายสิถนอม ปานแก้วดวงใจ ชาตินี้ ปาขี้สูงอยู่เด้อ
คีย์สูง
ใจ เงี้ยวสูงอยู่เด้อ
เนี่ยคีย์สูง
ขอบคุณ
นางร้องเพลงคีย์สูงครับ
ที่ ยังเต็ม
นางร้องเพลงคีย์สูง
ห่วงใยและเลี้ยว
แต่นางก็ลงได้อยู่นะ
กับหญิงตัวคนเดียวที่เคยโดดเดี่ยวบนเส้นทางฟ้าทางเงา ยัง จะมี
แล้วก็มี <coughs> อย่างนี้ด้วยนะครับ <coughs> คล้ายๆแอดเลยนะ พูดเยอะเจ็บคอแพรวพราวเขาใช้เสียงเยอะเขาเจ็บคอแต่ว่ายอมใจเขาอย่างหนึ่งเวลาเขาเจ็บคอเนี่ยเขาก็ไม่ทิ้งงานเขานะเขาก็เต็มที่มีสปิริตดีมากๆเลยนะครับ ทั้งซันทั้งแพรวเนี่ย อ่ะต่อ
แม่นฟ้าสิปีนแผ่นดินสิหงายขอใตายห่วงเจ้า สิฮักจนฮอดเมื่อเฒ่า สิดูแล
<coughs> ขอมั่งขอมั่ง <coughs> มั่ง เขาบอกว่ามีระยะห่างกันบ้างเล็กน้อยก็ดีเหมือนกัน การแสดง ตัวว่าเป็นแฟนแล้วเกาะติดเขาตลอดเวลาไม่ว่าจะไปที่ไหนซึ่งการกระทำแบบนี้อาจไม่ได้ทำให้เขารักคุณมากขึ้นนะแต่ทำให้รู้สึกอึดอัดจริงไหมครับเนาะให้มีช่องว่างระหว่างความรักนะครับเหมือนพี่น้องเนี่ยก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้โอกาสให้เขาได้อยู่กับตัวเอง ให้อยู่กับครอบครัวอยู่กับเพื่อน ไลฟ์สไตล์ของเขาระหว่างนี้อย่าโทรตามบ่อยอย่าจิกจนเกินไปเชื่อว่าการให้พื้นที่ซึ่งกันและกันคือการให้ space ส่วนตัวแพรวๆเนี่ยก็ให้ space น้องซันให้เต็มที่เลยนะครับอันเนี้ยเราบอกตรงๆเลยนะเราก็ไม่รู้ว่าเขาแอบคบกันหรือเปล่าไงเราไม่รู้ไงแต่ว่าเขาให้ space ซึ่งกันและกันแล้วนะครับ space ซึ่งกันและกันหมายความว่าเขาให้พื้นที่ผู้ชาย ผู้ชายก็ให้พื้นที่ผู้หญิงให้แฟนคลับเนี่ยโฟกัสเขาในเรื่องของงานแล้วก็เต็มที่กับเรื่องของงานให้มากที่สุดนะครับนะไอ้เรื่องความฟินความจิ้นเนี่ยคุณสังเกตได้ง่ายเลยเขาดูแลซึ่งกันและกันไม่ว่าฝนจะตกฟ้าจะร้องเนี่ยร่มกลางบนหัวแล้วครับ ร่มกลางอยู่บนหัวแล้วครับนะน้องซันคนเดียวเท่านั้นที่จะอยู่ใกล้แพรวๆได้นะครับ เขาบอกว่ามันจะสบายใจเนาะการใช้ชีวิตร่วมกันคู่กันเนี่ยมันต้องให้พื้นที่ซึ่งกันและกันซึ่งเขาทั้งสองคนก็กำลังทำอยู่นะครับคือมีความสม่ำเสมอการแสดงความเอาใจใส่และคำนึงถึงกันและกันเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่คู่รักจะต้องมีนะครับการนวดหลังให้กันการกินข้าวด้วยกันเนี่ย สองคนนี้เขาก็มีตรงนี้ด้วยนะครับการปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอแม้แต่การแสดงน้ำใจเล็กน้อยก็สามารถแสดงให้เห็นถึงความเอาใจใส่ที่มีต่อกันเช่นกางร่มให้กันตอนฝนตกอย่างเงี้ยโอ้โหการเตรียมอาหารเช้า เตือนให้แปรงฟันใช่ไหมฮะน้องซัน <laughs> ขำๆนะครับอย่าไปซีเรียสนะ คนเราตื่นขึ้นมามันก็มีกลิ่นใช่ไหมครับมันก็ต้องแปรงใช่ไหมเป็นธรรมดาอยู่แล้วเนาะกิจกรรมโปรดทำอะไรความสนใจของเขาของเรายังไงดีด้วยการกระทำง่ายๆชอบกินอะไรวันนี้ทำกับข้าวที่บ้านกินนะวันนี้กินอะไรดีอะไรเงี้ยคำถามแบบนี้ลองดูนะครับมันจะดีมากๆเลยนะแน่นอนการเป็นคู่รักไม่ได้หมายความว่าจะต้องอยู่ในสถานะความสัมพันธ์เพียงอย่างเดียวเสมอไป แต่บางครั้งเนี่ยต้องทำตัวเหมือนเพื่อนที่ไว้ใจได้คือเหมือนเพื่อนเหมือนพี่เหมือนน้องสนุกสนานไปด้วยกันปาร์ตี้ไปด้วยกันเหมือนพี่ที่คอยให้คำปรึกษาอย่างแพรวๆเนี่ยเป็นพี่ที่คอยให้คำปรึกษาช่วยแก้ปัญหาให้กับซันวงศธรโดยตรงเลยดูแลกันยามเจ็บป่วยเป็นเหมือนพยาบาลส่วนตัวพี่สาวส่วนตัวพิตตี้ส่วนตัว <laughs> น้องซันก็เหมือนกับพระเอกส่วนตัวนะครับเป็นบริการส่วนตัวแล้วก็เป็นเหมือนพระเอกให้กับนางเอกด้วยโอ้โหฟินมากๆนะครับ แล้วก็ผู้หญิงเนี่ยยังสามารถเป็นผู้นำในเรื่องของการจัดการเงินทองด้วยหรือความรับผิดชอบอื่นๆถ้าทำได้ทั้งหมดนี้รับรองว่า ผู้ชายก็จะรักผู้หญิงมากขึ้นและผู้หญิงก็จะไว้ใจผู้ชายมากขึ้นก็ต้องให้เวลาเขาแหละเนาะนะว่างๆก็ดูเขาฟินไปก่อนนะครับเนี่ยเห็นไหม ก็ซ้อมร้องเพลงไปก่อน
เจ้า บ่อย
เห็นไหมครับน่ารักมากๆอ่ะแพรวไปไหนแล้ววะตอนนี้
ที่ผมจังหวะ
อ่ะเธอกลับมาละ
ใช่ไหม
เธอกลับมาร้องเพลงต่อ
เดียวให้กับหญิงตัวคนเดียวที่เคยเดินผ่าน
เออ
บนเส้นทางเหงา
เงอโอโอรู้สึกว่าจะมีกลิ่นไอของ
ไอสิเป็นสร้างเท้านาให้น้องลาเป็นสร้างเท้าหลัง
จินตลานะฮะ เอ
สิฮักเจ้าจนฟ้าเพพังจนแผ่นดินมา
อ
แยกทางสอง
ไม่ได้ มันก็คือจะตายเลยท่อนนี้
ซ้อมกันไปทั้งคืน
มันก็ได้แหละเป็นคนกดได้อยู่ ทางฝัน ไม่ จนแผ่นดินมา แยกทางสอง กด
ได้เลยนะเนี่ย
แต่ถ้าได้แล้ว
ห้องอัดได้เลย
มันฟ้าสิปีนแผ่นดินสิหาย
น่ารักเนาะ
หมดเจ้า สิฮักจนฮอดมือ
แล้วเธอลงช่องใครช่องใคร
สิดูแลเจ้า มีได้จะมาคุย
ไม่เห็นคอมเมนต์นะคะ
เพลงเร็วก็มีนะเพลงเร็วก็มี
อ่ะร้องสิครับร้องเลยครับ
เพลงเร็วนะคะทุกคน
รอฟังอยู่ครับร้องเลยครับ
ตรงนี้ไม่มีสัญญาณเลยทุกคนเดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้วนะเดี๋ยวเราจะไปเตรียมตัวนะคะ
โอเค
ยาจัดกันดูดดังหลายเรื่องเงียวกับจียอตกใจม่วนๆค่ะรอฟังน้องซันเก่งมากขอบคุณค่ะเสียงละมุนนุ่มๆไปอาบน้ำเปิดนี่
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศเนาะ ช่วงไลฟ์สดก่อนขึ้นเวทีที่บ้านน้ำเปตำบลรัตนวาปีอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคาย
รอฟ้าเพราะมากรอฟังขอบคุณค่ะ รอฟังเพลงนี้รอฟัง ค่ะ ทุกคนเลยนะ สู้ๆนะฝนตกดูแลสุขภาพด้วยขอบคุณค่ะ
สู้ๆจ้า
รอตอนแสดงนะคะ3 ทุ่มตรง3 ทุ่มตรง
โอเคนะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับ